สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ กับรายการเกษตรสุขใจ by Amgrow ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ที่สวนทุเรียนอีกแล้ว แต่ว่าแปลกตาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าสวนทุเรียนแห่งนี้เพิ่งจะออกดอกแล้วก็เพิ่งเริ่มติดลูกที่เขาเรียกว่าติดหางแย้นะคะ ซึ่งทุเรียนสวนนี้เป็นสวนทุเรียนที่อยู่ที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะคะ ก็เป็นทุเรียนใต้จะออกทีหลังทุเรียนจันทบุรีนะคะ สวนอื่นอาจจะกลัวเรื่องของการที่ทุเรียนได้น้ำเยอะๆ หรือมีฝนมากๆนะคะ เพราะว่าเขากลัวการแตกใบอ่อนแล้วสลัดลูกทิ้ง แต่สำหรับสวนนี้ไม่กลัวเลยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์อะมิโนแอมโกรของเราสามารถแก้ปัญหาเรื่องของทุเรียนที่แตกยอดอ่อนแล้วไม่สลัดลูกทิ้งนะคะ ซึ่งทุเรียนสวนนี้นะคะเป็นของคุณสมิทปรีเปรม แล้วก็เป็นสวนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แอมโกรยาวนานต่อเนื่องมาถึง 2 ปีนะคะ ปีที่แล้วประทับใจมากอย่างไรเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะได้พบกันกับคุณสมิทปรีเปรม และสวนแห่งนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งสิ้นประมาณ 6 ไร่ แล้วก็ต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ทั้งสิ้นคือประมาณ 300 ต้น สวนแห่งนี้นะคะต้องบอกว่าตอนนี้ทุเรียนมาเร็วนะคะ ที่ชุมพรนะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มติดลูกแล้วค่ะ ดูสิคะว่าเริ่มที่จะหลังจากกัดหางแย้แล้วเริ่มเป็นลูกแล้วนะคะ เจ้าของบอกว่าอีกประมาณ 1 เดือนนะคะ จากนี้ไปประมาณช่วงสงกรานต์ลูกจะเท่ากับกำปั้นแล้วค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย1กิ่งที่เห็นเนี่ยนะคะ จะเอาลูกทุเรียนไว้ได้เพียงแค่ ถ้ากิ่งเล็ก ๆ แบบนี้จะประมาณ 2 ลูก ถ้ากิ่งใหญ่หน่อยนะคะ จะได้ถึงประมาณ 5 ลูกต่อ 1 กิ่ง แต่ที่ติดออกมาเยอะขนาดนี้เนี่ยนะคะ เจ้าของสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาลูกไหนไว้จะเด็ดลูกไหนทิ้งนะคะ อันนี้คือส่วนที่เป็นเรื่องของทุเรียนที่มีความดกมากๆณตอนนี้ค่ะ ค่ะ และทุเรียนสวนนี้นะคะ จริงๆแล้วในปีที่ผ่านๆมาก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์อะมิโนแอมโกรของเรานะคะ ทุเรียนของเขาจะมีปัญหาเรื่องของต้นเนี่ยเป็นโรคไฟทอปธอร่าที่ไม่ใช่เกิดจากทางโคนนะคะ ไม่ใช่ทางโคนและทางราก เป็นโรคท็อปที่เกิดจากตามกิ่งก้านค่ะ กิ่งของเขาจะแตกเป็นแผลแล้วก็มีอาการเหลืองปางตายนะคะ แต่ตั้งแต่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์อะมิโนแอมโกรของเรา ซึ่งเป็นสารสกัดอะมิโนโปรตีนเข้มข้น 18 ชนิดมาเนี่ย ปรากฏว่านะคะ ทั้งสวนไม่มีทุเรียนเป็นโรคนี้เลยนะคะ เจ้าของประทับใจมากๆ และดูสิคะว่าการออกดอกของเขานะคะ คือดกมากค่ะ ปีนี้ดกมากทั้งที่ฝนแล้งนะคะ
ก็ทีแรกก็ปัญหาของมันก็เพราะเราใช้นาโนใช่ไหม ปัญหาก็มันไม่ค่อยงาม ไม่ค่อยงาม พอมาใช้ไอแอนโคตัวเนี้ยหว่านทางดินก่อนมันก็ดีขึ้น มันก็แตกยอดทำให้
ค่ะ
ต้นมันสมบูรณ์ขึ้น ก็พอดีเขาก็บอกมีน้ำก็ผมเอาน้ำมาฉีด มันก็ช่วยกันนะดีขึ้น แล้วก็โรคไม่ค่อยเข้า
ค่ะ
โรคไอ้โรคท็อปเทล่าอะไรกันนะ
ค่ะค่ะ
ไม่ค่อยเข้า ก่อนที่จะใช้ไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นมาก่อน เรามาใช้ตัวนี้มันก็หาย
อ๋อ
ไอ้ท็อปตัวนั้นอ่ะพอมัน
ค่ะ
คือมันยังไง มันมหัศจรรย์เนี่ยก่อนจะออกเนี่ยผมใช้10 ซีซี
ค่ะ
ต่อน้ำ20 ลิตร ช่วงเนี้ยผมใช้น้อย5 ซีซี
ค่ะ 5 ซีซีก็คือ1 ขวดต่อถังพันลิตรพี่คะตอนตั้งแต่ที่พี่ใช้มาต่อเนื่องยาวนานเนี่ยมีโรคท็อปเข้ามายุ่งเกี่ยวอีกไหมคะ
มันไง ไม่มีนะของผมไม่มีเลยสักต้นหนึ่งอะมองในเนี้ย ผมไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ มีเพื่อนบ้านเขาบอกว่าส่วนของมึงก็ไม่เคยทำอะไร แต่ว่าไม่ได้ เขาเรียกอะไรทายาสีม่วงอะ
อ่า
บอกของเราไม่ใช้ยาสีม่วงอะ
ค่ะ
เราใช้แต่เอ็มโกอย่างเดียว
อืมใช้
เพราะเอ็มโกมันดูแลแล้วไม่ต้องใช้ยาสีม่วงอะ
อืม
เพราะเราไม่ใช้สารเคมีใช่ไหม
ค่ะ
ปีที่แล้วต้นนี้ผมมาไว้ประมาณ80กว่าลูกเนี่ยต้นเนี้ย
ต้น8 ปีนะคะอืม
แต่ปีนี้ผมว่า จะเอาไว้สัก100 กว่าต้นเนี้ย
ค่ะ ค่ะพี่แล้วปีที่แล้วไว้80ลูกเนี่ย คือต้นก็ไม่โทรมนะคะเนี่ย
ไม่โสมก็อยู่ได้ไง
อ่า
บางคนเขาบอกอุ้ยตาย
เยอะไป
เยอะไปเขาก็บอกกับผมไงว่าตายแล้วผมบอกว่าตายก็ตายไปก็ปลูกใหม่
อ่าอ่า โอ้ ค่ะ อ๋อ <laughs> เราจะลองสักอย่าง
ไม่ลองไม่ลองไม่รู้ไงของผมมันชอบทดลองไง
<laughs> อ่า โหพี่สมิธอันนี้ถ้าหัวอาหารไม่ดีจริงๆหรือไม่ถึงเนี่ย
เพราะมัน
ตายจริงๆนะคะเขาบ่นกันมาเยอะแล้วเรื่องของเอาไว้เยอะแล้วต้นโทรมเนาะ
มีเศษนี้ ก็ผมก็คิดว่าไอ้ตรงเนี้ย มันช่วยได้เยอะแล้วทำให้ถูกวิธีอ่ะมันจะดูแลได้
ค่ะ
ไอ้ตัวไอ้หัวอาหารเนี้ยเพราะมันไม่ใช่สารเคมีไง
ค่ะ
ผมถึงมั่นใจไงที่ได้
แต่ปีที่แล้วทุเรียนที่นุชมาเอาไปกินนะคะอร่อยมาก
ก็นั่นแหละ
เนื้อแบบเนื้อเนียนแล้วมันแทบไม่เป็นเส้นเลยค่ะพี่หนาแล้วสุกสมบูรณ์ทุกลูก
แล้วก็ผมไปขายที่ประจวบ ทุกคนเนี่ยถามตอนเนี้ยถามว่าทุเรียนออกยังอย่าลืมเอามาขายที่ประจวบมั่งก็คือว่า ประทับใจทั้งคนซื้อแล้วก็ผมขายก็
ถ้าคนปลูก เนาะ
ดีใจด้วยว่าเขากินแล้วเขา
ค่ะ ค่ะ อร่อยตอบรับดีค่ะ
ถาม ก็เลยผมก็จะใช้ต่อไปละไอ้ตัวเนี้ยแอมโก
อ่า ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะรายการเกษตรสุขใจ by Amgrow ของเราก็ได้พามาเยี่ยมชมอีกหนึ่งสวนนะคะอีกสวนหนึ่งที่มีการการันตีเรื่องคุณภาพของการใช้ผลิตภัณฑ์อะมิโนโปรตีนเข้มข้น 18 ชนิดของเรา Amgrow นะคะใครที่ต้องการที่จะอยากจะกินทุเรียนคุณภาพปลอดสารเคมีแก่จัดๆไม่ป้ายยานะคะแล้วได้เนื้อที่อร่อยอร่อยซึ่งนุชและทีมงานทุกคนการันตีแล้วเพราะเราได้กินมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเชิญได้ที่สวนแห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการเกษตรสุขใจต้องขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับรายการนะคะหรือกดติชมอะไรก็ได้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการของเราค่ะแล้วพบกันใหม่ที่สวนอื่นๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ